สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการจุดเตาไฟไม่ใช้แก๊สตัวนี้นะครับแบบง่ายและรวดเร็วที่สุดนะครับนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าผมทำอย่างไรในการจุดไฟตัวนี้ได้ไวที่สุดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับผมได้ใส่ขวดน้ำมานะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับผสมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เข้ากับ น้ำมันที่เรา ใส่ ในเตานะครับผม นี่นะครับเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่กระดาษเข้าไปภายในตัวเตานะครับ นี่นะครับผมก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับผมใส่เข้ามาในตัวเตาอย่างนี้นะครับแล้วใช้น้ำมันที่เราผสมเมื่อกี้นี้ครับใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยนะครับใส่ไปสักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการจุดไฟได้เลยนะครับ เราก็หากระดาษนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการจุดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราจุดแล้วนะครับเราก็สามารถเปิดพัดลมได้เลยนะครับ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับผม พอเราเปิดพัดลมแล้วนะครับเราก็เปิดน้ำมันเข้าไปภายในตัวเตาได้เลยนะครับ เปิดก๊อกครับให้น้ำมันไหลไปหล่อเลี้ยงภายในตัวเตานะครับผม นี่นะครับให้น้ำมันไหลเข้าไปหล่อเลี้ยงภายในตัวเตานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ เอากระทะนะครับหรือหม้อที่เราต้องการต้มมาวางได้เลยครับ ไฟติดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นการจุดเตาไฟไม่ใช้แก๊สตัวนี้แบบง่ายๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อเตาไปแล้วนะครับผมจะได้นำเอาเทคนิคนี้ไปทำการจุดเตาไฟได้แบบง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ